ออกใหม่ล้านแปดครับผมวันนี้เหลือเพียงแค่ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะเดี๋ยวไปดูกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะอ่ะคันนี้พูดง่ายเลย Accord Gen สิบครับผมเป็นตัวไฮบริดตัวล่าสุดเป็น Hybrid Tech ด้วยโอเคนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะเซ็นเซอร์รอบคันนี่เป็นไงเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะกล้องมองหน้าเป็นระระบบกะระยะเป็น Honda Sensing นะครับผมนะอ่ะซูมเข้ามาใกล้อีกนิดนึงครับผมเนาะถ้าส่องเข้าไปตรงเนี้ยอ่ะเขาจะเขียนไว้เลย Honda Sensing นะเป็นอ่า ระบบกะระยะอ่าความห่างคันด้านหน้านั่นเองเนาะถ้าสมมุติว่าเฮ้ย รถกำลังปาดหน้ามาเรามาเนี่ยอาจจะมีช่วยเบรกนิดนึงนะครับผมประมาณนี้แล้วกันอ่ะตัวหน้ากระจังหน้านะครับผมมาเป็นแบบโครเมียมนะแต่ส่วนมากคนจะชอบเอาไป อะไรอ่ะเขาเรียกว่า wrap ดำอ่ะจะได้ดูดุๆหน่อยนะแต่ถ้าใครชอบหรูๆอ่ะก็เอาสีเงินไปแล้วกันนะแล้วแต่ไม่ว่ากันอ่ะ ด้านหน้าจะเป็น Full แอล อี ดี ครับผมเป็น Multi แอล อี ดี นะเป็นไงสุดยอดนะระบบ Daytime Running Light เหมือนเดิมอ่ะเป็น Full นะตัวท็อปเนี่ยจะต้องเป็น Multi แบบนี้เป็น ซี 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 แบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างเป็น แอล อี ดี เหมือนกันอ่ะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผมไฟตัดหมอก สลับมาด้วยคิ้วสีเงินนี่เป็นไงโคตรสุดนะครับผมตรงนี้เขาก็เจาะจริงนะครับผมนี่อ่ะเจาะเข้าไปเลยลมผ่านได้จริงอ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นไฮบริดที่ประหยัดมากนะครับผมประหยัดน้ำมันไปกว่า ยี่สิบสี่ กิโลต่อ หนึ่ง ลิตร เท่ากับอีโคคาร์บางคันด้วยซ้ำดีไม่ดีประหยัดมากกว่าด้วยซ้ำแล้วกันเนาะโอเคนะครับผมล้อแม็กครับผมนี่เป็นไงสุดยอดนะห้าก้านครับผมดุดุเข้มๆแบบนี้ยางมิชลินมีมาให้หมดแล้วนะครับผมอ่า สัญลักษณ์ไฮบริดครับเหมือนเดิมไฮบริดเหมือนเดิมนะไฟ แอล อี ดี ติดกระจกครับผม ระบบ Keyless Entry อ่ะ จะเอามือสอดก็ได้จะเอานิ้วแตะก็ได้ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วกันให้ดูรอบคันก่อนนะ คันนี้สภาพเดิมๆครับผมมาถึงร้านจอด อ่ามาถึงร้านจอดเหมือนเดิมอีกแล้วอืม ไฟท้าย แอล อี ดี ครับผมนี่ขึ้นมาถึงตรงนี้ครับผม แอล อี ดี เป็นแบบนี้นะครับผมเซ็นเซอร์รอบคันครับผมด้านหลังมาพร้อมกับกล้องมองหลังครับ นี่ ด้านหลังก็ต้องกว้างบ้างแหละรถราคาล้านแปดนะครับผมใส่ถุงกอล์ฟได้สามลูกสี่ลูกแล้วแต่อัดกันเข้าไป ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับลูกค้าประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวไปดูข้างในกันบ้างดีกว่าโอเคไป ตัวนี้เครื่อง สองพัน ไฮบริดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเข้ามาก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ Memory Seat นะครับผมเบาะปรับไฟฟ้านะครับก็คือเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวเปิดให้มันโล่งๆก่อนนะจะได้มองเห็นกัน โอเค เข้ามาก็เป็นเบาะสีมอคค่านะครับผมก็จะเป็นสีออกน้ำตาลหรือสีแดงสีอะไรอ่ะแล้วแต่คนจะมองแล้วกันนะครับผมเป็นเป็นงานหนังที่ค่อนข้างที่จะพรีเมียมสุดๆไปเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้เบาะปรับไฟฟ้านะครับผม set memory ได้สอง สองรูปแบบนะครับ นี่ตรงนี้เนาะ ใครเตี้ยใครสูงใครอะไรไม่มีผลครับ ไม่เป็นไร แล้วแต่เลย นี่นะ ระบบไฮบริดครับผม สัญลักษณ์แสดงการขับเคลื่อนคันนี้ได้มาน้อยครับ เลขไมล์แค่แสนต้นๆเองเนาะ สวยพอสมควร ด้านหลังพวงมาลัยจะเป็น paddle shift ครับ อ่า เนาะ แล้วก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ระบบเตือนการการออกเลนนอกถนนนะครับ นี่ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมี autopilot ด้วยนะ ระบบช่วยถอย ระบบช่วยอ่าเตือนในที่ลับสายตาของเรา เวลาแบบว่า เฮ้ย เอ่อ ไม่อยู่กับที่นะ อะไรเงี้ย จะมองเห็นนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เปิดฝาท้าย เปิดอัตโนมัติ เปิดไฟฟ้าได้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในกันบ้าง ก็ตกแต่งได้ดีครับ ด้านหลังพวงมาลัย multifunction มีพร้อม Paddle Shift อืม ม่านซันรูฟ เอ้ย ไม่ใช่ รู้สึกว่าม่านปิดเปิดปิดกระจกก็สามารถทำได้เลยนะครับผมเนาะ ไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นไหมนะ แต่มีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิทยุ อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม บลูทงบลูทูธเหมือนเดิมครับผม Apple CarPlay Android ระบบต่างๆได้หมดเลยนะครับผม นี่ ดูนะ คือความ smooth มันอยู่ตรงนี้นะ นี่ นี่ โอ้โห ลื่นปื๊ด ไวกว่าโทรศัพท์อีกนี่ นี่นะ คือแบบสัมผัสนี่ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตอบสนองคือแบบสุดอ่ะ อืม ยังกับ iPhone เนี่ย อ่ะ เลื่อนดู อ่ะ แล้วแต่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะ สถานะกล้องมองหลังครับผม นี่มีระบบช่วยจอดด้วยนะ Auto Pilot นะครับผม นี่แบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าใกล้ชิดมากเลยนะครับผม อ่ะ มันจอดอยู่แล้วนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth Apple CarPlay Android ทั้ง Apple ต่อด้วยกันได้หมดครับผม ไม่มีปัญหาครับ อ่า หมดห่วงเรื่องนี้ละกันนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ อ่า ฝนตกลงมาแล้ว เขาปัดให้เองครับลูกค้า เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของที่วางเก็บแก้วน้ำเหมือนเดิมใหญ่ๆ แขนนี่ก็จะวางได้สองคนแล้ว ก็จะกว้างกว่า Civic แน่นอน อ่ะ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าผม อ่ะ อันนี้ก็สไลด์นะ ซันรูฟครับผม อันนี้ก็จะพอแบบว่า เออ พอเป็นพิธีนะ ซันรูฟเขา นี่ อ่า จะเปิดก็ได้ จะปิดก็ได้ อ่ะ ถ้าปิด ถ้าปิดนะครับผม ก็คือ หมายถึงว่าปิดแค่ไอ้เซรามิกมันเนี่ย คือเวลาการขับขี่นะ มันจะทำให้ไม่ง่วงนอน มันจะทำให้แบบว่าดูสบายตา ดูโล่ง ดูโปร่งจากแสงอาทิตย์นะครับผม ตามหลักจิตวิทยานะครับผมเนาะ หรือแต่ถ้าใครชอบมืดๆครึมๆอ่ะปิดมันไปเลย จบนะครับผม แต่ก็ลองดูแล้วกัน อ่ะ ขับทางไกลไม่เหนื่อยนะ ถ้าเปิดตัวนี้ทิ้งไว้ก็คือเปิด เปิดแค่ม่านอย่างเดียวก็พอ ก็ได้ ได้หมดนะครับผม ป่ะ ไปด้านหลังกันดีกว่า ปึ้งนะครับ อ่าเข้ามา โอ้โห สุดยอดเลยนะ นี่นะ ผู้บริหารเนี่ยต้องบอกกันเลยนั่งสบายสุด อ่า ต่อให้ไอ้สองคนเนี่ย จะเอนนั่นแทบจะนอนแล้วนะ ยังเหลือขาแบบกว้างๆเลยนะครับผม สบายเลยเหมือนนอนเลยนะครับ แอร์หลังครับผม แล้วก็เต้าเสียบสองที่นะครับผมไม่ต้องแย่งกันแล้วนะ ปกติจะเห็นมาหน่อๆเดียวอ่ะ อ่าแล้วก็แย่งกันเสียบนะครับผม อันนี้ครบคนไม่ต้องห่วงกันนะครับผม สองคนคนละเต้านะครับ ไม่ต้องแย่งกัน ไม่อึดอัดมีแอร์ด้านหลัง แอร์เย็นทั่วถึงอย่างแน่นอน เปิดมาครับผม อ่าวางมือก็ได้ ไม่วางมือก็วางแก้วได้หมด อันนี้ก็สามารถ เอ่อ อ๋อ ทะลุหากัน ล้วงมือไปหยิบของ อืม ล้วงมือไปหยิบของได้เหมือนกันนะครับผม ทะลุหากัน เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องสภาพรถดีกว่าปะอึ๊บอ่า ผู้หญิงเปิดได้ เด็กเปิดได้ ก็คือเป็นอ่าไฮดรอลิกนะครับ เครื่องเสียงเครื่องนะ เห็นไหมได้ยินไหมเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับผม เงียบกริบ เป็นไง สุดยอดนะ อ่า เงียบกริบเลย น็อตหน้าห้องเครื่องไม่มีขันแม้แต่ตัวเดียว เอาให้ดูกันไปช้าๆเลยนะครับ นี่นะ แบตเปลี่ยนให้ใหม่ แบตเตอรี่นี่นะ ไม่ใช่แบตไฮบริดนะครับผม แต่แบตไฮบริดก็เราก็รับประกันให้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วง เป็นไงสนใจไหม แบบนี้นะครับผม สองจุดศูนย์ Hybrid Tech Gen สิบ ออกใหม่ล้านแปดขาดพันหนึ่งล้านแปดนะครับผม วันนี้เหลือล้านแสนหนึ่งล้านแสนหนึ่งราคาพูดง่ายเลยหายไปเจ็ดแสนนั่นเองนะครับผม ใช้แค่แบงค์สิบออกรถแค่ใบเดียว ศูนย์ดูแลไง ผมรับประกันอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ดูแลสูงสุด สาม ปีครับพี่ ประกันศูนย์ครับผมเนาะ เหมือนเดิมครับผม แอดบ้านเขียว เก้าเก้าเก้า เอ็น